ยินดีต้อนรับสู่หลอนเล่าเรื่อง สถานที่แห่งนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของความลึกลับเรื่องเล่าสยองขวัญ และตำนานที่ยังไม่มีใครกล้าพิสูจน์ จงเตรียมใจให้พร้อมเพราะทุกเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังอาจทำให้คุณขนลุก และไม่กล้าปิดไฟนอนในคืนนี้ ถ้าพร้อมแล้วมาติดตามความสยองไปพร้อมกันเลยครับ
ย้อนกลับไปเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว การสูญเสียครั้งใหญ่ ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นได้ และไม่น่าเชื่อว่าทำให้มีผู้คนล้มตายไปอย่างมาก เราเรื่องมันว่าสึนามิภาคใต้ เสียงคลื่นซัดกระทบฝั่งดังแว่วมาไกลๆท้องทะเลอันดามันยังคงงดงามสะท้อนแสงแดดระยิบระยับเหมือนไม่มีอะไรผิดแปลกแต่เบื้องหลังความงามนั้น กลับมีเงามืดของความตายซ่อนอยู่ คืนหนึ่งภูริช่างภาพสารคดีเดินทางมาที่จังหวัดพังงาเพื่อตามหามุมถ่ายภาพใต้ท้องทะเลเขาได้ยิน เรื่องราวเกี่ยวกับอ่าวศพ สถานที่ต้องห้ามที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปมีข่าวลือว่าที่นั่นคือจุดที่คลื่นสึนามิพัดร่างของผู้เคราะห์ร้ายมากองรวมกันนับร้อยนับพันคนเฒ่าคนแก่เล่าว่าในคืนเดือนมืดบริเวณชายหาดจะมีเสียงคร่ำครวญดังมาจากทะเล อย่าไปยุ่งกับพวกเขา ชาวบ้านคนหนึ่งเตือนแต่ภูริไม่สนใจคิดว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าขู่เด็ก เขาจึงออกเดินทางพร้อมกล้องคู่ใจมุ่งตรงไปยังอ่าวศพ ยามค่ำคืนอ่าวแห่งนี้ดูเงียบสงัดผิด ไม่มีแม้แต่เสียงจักจั่นร้องมีเพียงเสียงคลื่นกระทบฝั่งภูริหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายภาพแต่ทุกครั้งที่กดชัตเตอร์ ภาพที่ปรากฏในจอไม่ใช่ชายหาดว่างเปล่า แต่กลับเป็นร่างคนจำนวนนับไม่ถ้วนนอนเกลื่อนกลาดอยู่บนผืนทรายบางศพ ไม่มีศีรษะบางศพเต็มไปด้วยบาดแผลเวอะหวะและทุกศพลืมตาจ้องมองมาที่เขา เสียงคลื่นแปรเปลี่ยนเป็นเสียงครำเคียนลมเย็นพัดวูบเข้ามาจนขนลุกซู่ภูริเริ่มหายใจไม่ออกเหมือนมีมือมอง ไม่เห็นกำลังบีบเขาไว้ร่างของเขาหนักขึ้นทุกทีเหมือนถูกถ่วง ให้จมลงไปใต้ผืนทราย ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลงภูริพยายามเงยหน้าขึ้น และที่ตรงหน้าของเขาเงาสีดำของร่างหนึ่งยืนอยู่ปลายเท้า ดวงตาสีขาวขุ่นจ้องทะลุเข้ามาในจิตวิญญาณของเขา เสียงแหบพร่าดังขึ้นใกล้หู ช่วยฉันด้วย ฉันยังกลับบ้านไม่ได้ รุ่งเช้าชาวประมงพบกล้องของภูริลอยอยู่ริมฝั่ง แต่กลับไร้ร่องรอยของเจ้าของภาพสุดท้าย ที่บันทึกไว้ ในกล้องคือร่างของภูริเองที่ถูกห้อมล้อมด้วยเงาสีดำจำนวนมาก และตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา เสียงคร่ำครวญของวิญญาณที่อ่าวศพก็ยิ่งดังขึ้นกว่าที่เคย รุ่งเช้าชาวประมงสองพ่อลูกที่ออกเรือหาปลาตามปกติพบเข้ากับกล้องถ่ายรูปที่ลอยเอื่อยๆอยู่ริมชายฝั่งใกล้กับอ่าวต้องห้ามที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปกล้องยังคงเปิดอยู่ภาพสุดท้ายที่ถูกบันทึกไว้ทำให้ทั้งสองคนขนลุกซู่ ร่างของชายคนหนึ่งถูกโอบล้อมด้วยเงาดำมากมายแต่ที่ชวนขนหัวลุกที่สุดคือใบหน้าของเขา มันซีดเผือดดวงตาเบิกโพลงปากอ้ากว้างเหมือนกำลังกรีดร้องสุดชีวิต นี่มัน นักข่าวคนนั้นไม่ใช่หรือชาวประมงคนพ่ออุทานออกมา เขาจำได้ว่ามีชายหนุ่มจากกรุงเทพเดินเข้ามาถามถึงอ่าวศพเมื่อคืนวาน ชาวบ้านพากันออกตามหาแต่กลับไร้วี่แววของภูริไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีรอยลากเท้ามีเพียงทราย ที่เป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนถูกขุดขึ้นมาเองจากใต้พื้น เสียงเพรียกจากใต้ทะเล หลายวันผ่านไปชาวประมงในหมู่บ้านเริ่มพูดถึงเสียงประหลาดที่ดังขึ้นทุกค่ำคืน ช่วยฉันด้วย ฉันหนาว ฉันหายใจไม่ออก เสียงแผ่วเบาดังแว่วมาจากทะเลในช่วงเวลาก่อนรุ่งสางบางคืน พวกเขาเห็นเงาดำเดินวงเวียนอยู่ริมฝั่งก่อนจะค่อยๆจมหายไปในพื้นทรายเหมือนถูกกลืนลงไปเอง เรื่องเล่าของอ่าวศพกลับมาหลอกหลอนผู้คนอีกครั้ง คืนหนึ่งเด็กหนุ่มวัยรุ่นสองคนแอบพากันไปพิสูจน์ความจริงพวกเขาจุดไฟฉายเดินลึกเข้าไปในอ่าวที่เงียบสงัดแต่ไม่ทันไรไฟฉายก็ดับลงพร้อมกันโดยไม่มีสาเหตุ ความมืดเข้าปกคลุมทุกอย่างเงียบสนิทมีเพียงเสียงลมหายใจของพวกเขาที่เริ่มติดขัดแล้วทันใดนั้น เสียงแซกแซกดังมาจากพื้นทราย เหมือนมีบางอย่างค่อยๆคลานขึ้นมาจากใต้พื้นดิน พวกเขาส่องไฟฉายไปยังที่มาของเสียงก่อนที่หัวใจแทบหยุดเต้น ร่างเปียกโชกของภูริกำลังคืบคลานออกมาจากพื้นทรายใบหน้าเต็มไปด้วยคราบเลือดดวงตาโปถลนเหมือนคนขาดอากาศหายใจมือซีดขาวยื่นตรงมาหาพวกเขาพร้อมเสียงแหบพร่า ช่วย ฉันด้วย เด็กทั้งสองกรีดร้องสุดเสียงวิ่งเตลิดออกมาจากอ่าวแห่งนั้น และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่มีใครกล้ากลับเข้าไปที่อ่าวศพอีกเลย แต่ทุกคืนเดือนมืด เสียงคร่ำครวญของผู้ที่จากไปยังคงดังสะท้อนมากับเสียงคลื่น ฉันยังกลับบ้านไม่ได้ หลังจากเหตุการณ์ที่เด็กวัยรุ่นสองคนเจอภูริศคลานออกมาจากพื้นทรายข่าวลือเกี่ยวกับอ่าวศพก็แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านจนถึงหูของนักข่าวกลุ่มหนึ่งที่สนใจมาถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับเรื่องราวลี้ลับในพื้นที่ หลายศพที่ถูกพบในอ่าวนี้เป็นชาวต่างชาติใช่ไหมครับนักข่าวหนุ่มจากกรุงเทพถามคุณลุงสมานชาวประมงเก่าแก่ของหมู่บ้าน ลุงสมานเงียบไปครู่หนึ่งก่อนถอนหายใจออกมาแววตาเต็มไปด้วยความสลด ใช่คนที่ตายที่นี่ส่วนใหญ่เป็นฝรั่ง พวกเขาถูกคลื่นซัดมาที่อ่าวนี้ ร่างบางคนอยู่ในสภาพที่จำไม่ได้ด้วยซ้ำ แล้วทำไมอ่าวนี้ถึงเป็นที่ต้องห้าม ลุงสมานไม่ตอบแต่เพียงแค่เงยหน้าขึ้นมองทะเลใบหน้าเขาดูซีดเผือดลงเหมือนนึกถึงบางสิ่งที่ไม่อยากพูดถึง คืนนั้นทีมนักข่าว4คนตัดสินใจเดินทางไปที่อ่าวศพพวกเขาตั้งกล้องและอุปกรณ์บันทึกเสียงเพื่อพิสูจน์ความจริง ช่วงแรกทุกอย่างดูปกติแต่เมื่อนาฬิกาบอกเวลาเที่ยงคืน ลมทะเลก็พัดแรงขึ้น ผิดปกติอุณหภูมิรอบตัวลดลงอย่างฉับพลัน ฟิววัว เสียงกระซิบเบาๆลอยมากับสายลม เฮ้ย ใครพูดวะหนึ่งในทีมงานรีบหันไปมองเพื่อนๆแต่ทุกคนส่ายหน้าไม่มีใครพูด ไม่นานนักพื้นทรายที่เคยเรียบเนียนเริ่มเกิดรอยบุ๋มลงเป็นหลุมๆราวกับมีบางสิ่งคืบคลานขึ้นมาจากใต้ดิน กล้องที่ตั้งอยู่เองก็เกิดอาการขัดข้องภาพที่ปรากฏในจอมอนิเตอร์กลับไม่ใช่ภาพชายหาดโล่งๆอีกต่อไปแต่กลับเป็นภาพของผู้คนจำนวนมาก กำลังยืนอยู่กลางอ่าว พวกเขาเป็นฝรั่งทุกคนดูเปียกโชกใบหน้าเต็มไปด้วยคราบทรายบางคนมีรอยแผลฉกรรจ์บางคนแขนขาขาดหายแต่ทุกคนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน พวกเขากำลังมองตรงมาที่กล้อง วิญญาณของพวกเขา ยังติดอยู่ที่นี่ จู่ๆหนึ่งในนักข่าวกรีดร้องออกมาอย่างบ้าคลั่งร่างของเธอถูกมือที่มองไม่เห็น กระชากจนล้มลงบนพื้นทรายเธอร้องขอให้เพื่อนช่วยแต่ทุกคนต่างอยู่ในอาการตื่นตระหนกจนทำอะไรไม่ถูก แล้วเงาร่างหนึ่งก็ค่อยๆปรากฏขึ้นตรงหน้าเธอ มันคือชายฝรั่งตัวเปียกโชกเสื้อเชิ้ตสีขาวของเขาฉีกขาด จนเห็นซี่โครงดวงตาสีฟ้าขุ่นขาวเบิกโพลงน้ำเกลือไหลทะลักออกมาจากปากของเขา เสียงแหบพร่ากระซิบเบาๆข้างหูเธอ ฉันอยากกลับบ้าน ฉันต้องกลับบ้าน ก่อนที่เธอจะหวีดร้องสุดเสียงเงานั้นพุ่งเข้าหาเธออ้าปากออกกว้างผิดธรรมชาติราวกับจะกลืนเธอเข้าไปทั้งตัว หลบหนีจากอ่าวมรณะ โชคดีที่หนึ่งในทีมงานตะโกนท่องบทสวดมนต์ออกมาด้วยความหวาดกลัวทำให้ร่างเงาดำนั้นกรีดร้องก่อน จะสลายหายไปพร้อมกับเสียงลมที่พัดกระโชก ทุกคนไม่รอช้ารีบเก็บของและวิ่งเตลิดออกมาจากอ่าว โดยไม่หันหลังกลับมาอีกเลย วันรุ่งขึ้นพวกเขาตรวจสอบวิดีโอที่บันทึกไว้แต่ไม่มีภาพอะไรเลย นอกจากทะเลมืดสนิทมีเพียงเสียงแปลกๆที่บันทึกไว้ได้ชัดเจน เสียงกระซิบของคนหลายคนซ้อนกันเป็นภาษาต่างๆ อังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันญี่ปุ่น ทุกเสียงพูดประโยคเดียวกันว่า พวกเรายังกลับบ้านไม่ได้ Help us A S N O U S H U N S เสียงเหล่านั้นค่อยๆแผ่วลงก่อนจะเงียบไปตลอดกาล แต่เมื่อคุณเดินผ่านอ่าวศพจงเงี่ยหูฟังให้ดี เพราะบางทีพวกเขาอาจจะยังคงกระซิบอยู่ใต้คลื่นทะเล หลังจากคืนสยองที่ทีมข่าวหนีตายจากอ่าวศพไปอย่างหวุดหวิดข่าวลือเกี่ยวกับอาถรรพ์ของที่นี่ก็ยิ่งแพร่สะพัดออกไปชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวกันมากขึ้นไม่มีใครกล้าออกเรือหาปลาแม้แต่ชาวประมงที่กล้าหาญที่สุด แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือปลาที่จับได้จากอ่าวในช่วงเวลานั้นมีบางอย่างผิดปกติ ปลาไม่ควรมีรสชาติแบบนี้ ชาวประมงกลุ่มหนึ่งตัดสินใจออกเรือทั้งๆที่ทุกคนพยายามเตือนพวกเขาแค่ต้องการจับปลาเหมือนปกติเพราะความเป็นอยู่ของครอบครัวขึ้นอยู่กับมัน วันนั้นอากาศสงบคลื่นทะเลเรียบสนิทผิดปกติพวกเขากว้านแหลงไปในน้ำตื้น และเพียงไม่นานแหเต็มไปด้วยปลาจำนวนมหาศาล แต่เมื่อพวกเขาดึงแขกขึ้นมาได้เต็มลำเรือสิ่งที่พบทำให้ทุกคนตัวชา ปลาทุกตัวมีดวงตาขุ่นขาวเหมือนศพที่จมน้ำมานาน บางตัวมีเศษผ้าขาดติดอยู่ที่ปาก และบางตัวมีเศษเล็บมนุษย์ติดอยู่ในเหงือกของมัน บ้าไปแล้ว ปลาอะไรเป็นแบบนี้วะชาวประมงคนหนึ่งร้องลั่นก่อนจะโยนปลาลงทะเลไปทันที แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาขนลุกที่สุดคือเลือดสีดำที่ไหลออกมาจากปากของปลามันมีกลิ่นเหม็นคาวรุนแรงราวกับเน่าเสียมาหลายวัน คืนนั้นเองข่าวลือแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านไม่มีใครกล้ากินปลาจากทะเลอีกต่อไปพวกเขาเชื่อว่าปลาเหล่านั้นกินศพของผู้เคราะห์ร้ายที่จมอยู่ใต้น้ำมันยังอยู่ในนี้ คืนวันหนึ่งเฮียตงเจ้าของร้านอาหารทะเลที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน แอบรับซื้อปลาจากพ่อค้าจากต่างถิ่นเพราะเขาไม่เชื่อเรื่องอาถรรพ์ ปลาก็คือปลาอย่าคิดมากนักเลยว่าจะกลัวอะไรกับเรื่องไร้สาระเขาบ่นกับลูกจ้างก่อนจะเริ่มแล่ปลาสดเพื่อเตรียมขายให้ลูกค้า แต่ทันทีที่มีดกรีดลงบนเนื้อปลา แควก น้ำสีดำเหมือนน้ำหมึกก็พุ่งกระเด็นออกมามีกลิ่นเน่าคละคลุ้งจนเขาแทบอาเจียน แล้วในกองเนื้อปลาเขาเห็นบางสิ่งที่ไม่ควรจะอยู่ในตัวปลา ฟันมนุษย์ ฟันสีขาวเรียงตัวอยู่กลางเนื้อปลาดิบ เฮียตงเบิกตากว้างก่อนจะถอยหลังแทบล้มขณะที่ลมหายใจเริ่มติดขัดมือสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว และจากมุมหนึ่งของครัว เงาดำสูงใหญ่ปรากฏขึ้นเป็นร่างของชายฝรั่งเปียกโชกดวงตาขุ่นขาวจ้องมาที่เขาปากของมันขยับอย่างช้าๆฉันยังกลับบ้านไม่ได้ เฮียตงกรีดร้องสุดเสียงก่อนที่ไฟในร้านจะดับวูบ คำสาปที่ยังไม่จบสิ้น หลังจากคืนนั้นร้านอาหารของเฮียตงต้องปิดตัวลงเขาล้มป่วยอย่างไม่มีสาเหตุร่างกายซูบผอมลงเรื่อยๆเหมือนถูกบางอย่างสูบพลังชีวิตออกไปชาวบ้านเล่ากันว่าเขามักละเมอในตอนกลางคืนพูดภาษาต่างชาติ ที่ไม่มีใครเข้าใจ Help me HMICH ASMOI ไม่มีใครกล้ากินปลาในหมู่บ้านอีกเลย หลังจากนั้นเป็นต้นมาอ่าวศพก็กลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามอย่างสมบูรณ์ และไม่เคยมีใครกล้ากลับไปอีกเลย แต่ทุกครั้งที่คลื่นซัดเข้าฝั่งบางคนยังคงได้ยินเสียงกระซิบจากทะเล ฉันยังกลับบ้านไม่ได้ ก่อนที่พวกเขาจะตายไม่มีใครรู้เลยว่านั่นคือช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต ชายหาดเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเสียงหัวเราะ เสียงคลื่นกระทบฝั่งและเสียงเพลงจากบาริมหาดผสมกันอย่างลงตัวเด็กๆวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานคนรักนอนอาบแดดก่อนที่คลื่นยักษ์จะพัดมาฝรั่งหลายคนดำผุดดำว่ายในน้ำใสแจวบ้าง ก็ดำน้ำดูปะการัง ไม่มีใครรู้เลยว่าอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า พวกเขาจะถูกกวาดหายไปจากโลกนี้ หญิงสาวคนหนึ่งกำลังยิ้มขณะโพสท่าถ่ายรูปกับเพื่อนของเธอ แต่ในภาพสุดท้ายที่ถ่ายไว้เงาสีดำมหึ มากำลังคืบคลานอยู่ไกลๆราวกับเป็นมือยักษ์ของปีศาจที่กำลังเอื้อมมาจากขอบฟ้า ชายหนุ่มนักท่องเที่ยวคนหนึ่งเพิ่งเปิดเบียร์กระป๋องเย็นฉ่ำในมือของเขาแต่ก่อนที่เขาจะจิบแรงสั่นสะเทือนมหาศาลก็เกิดขึ้นใต้ฝ่าเท้าทรายเริ่มสั่นและคลื่นในทะเลที่เคยเรียบสงบก็ค่อยๆถอยออกไปไกลผิดปกติ เด็กชายคนหนึ่งกำลังหัวเราะแต่นั่นคือเสียงหัวเราะสุดท้ายของเขาก่อนที่เงาดำขนาดมหึมาจะกวาดทุกสิ่งทุกอย่างไปในพริบตา เสียงหวีดร้องดังขึ้นในทุกทิศทาง แต่เพียงไม่กี่วินาทีต่อมาทุกอย่างเงียบลง ท้องทะเลกลืนกินพวกเขาไปหมดแล้ว ชีวิตที่ถูกขโมยความสุขที่ถูกฉีกกระชาก ฉันยังไม่อยากตาย เสียงคร่ำครวญของผู้คนที่ถูกกระชากออกจากโลกโดยไม่ทันตั้งตัวยังคงดังก้องอยู่ใต้ทะเลพวกเขาไม่ได้จากไปอย่างสงบพวกเขาตายทั้งที่ยังมีรอยยิ้มบนใบหน้าในวินาทีสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะดับลง ดวงตาสุดท้ายที่มองเห็นคือท้องฟ้าแจ่มใส ก่อนที่มันจะมืดมิดไปตลอดกาล พวกเขาตาย โดยที่ไม่รู้ตัวว่าตายแล้ว เสียงหัวเราะที่กลับมาอีกครั้ง คืนหนึ่งนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่มาที่ชายหาดแห่งนี้หลังจากข่าวลือเกี่ยวกับอ่าวศพ เริ่มจางหายไปตามกาลเวลาพวกเขาสังสรรค์กันอย่างสนุกสนานริมทะเลจุดพลุดื่มเหล้าเล่นกีตาร์ เวลาเที่ยงคืนขณะที่ทุกคนกำลังหัวเราะกันสนุกสนาน เสียงหัวเราะแผ่วๆอีกชุดหนึ่งดังแทรกขึ้นมาจากความมืด ฮะ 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 มันเป็นเสียงหัวเราะที่แหบพร่าเหมือนมาจากคนที่จมน้ำตายไปแล้ว หนึ่งในกลุ่มนักท่องเที่ยวหันไปมองและสิ่งที่เห็นทำให้เขาแทบช็อก บนชายหาดที่ว่างเปล่ามีเงาของผู้คนยืนอยู่เงียบๆ พวกเขาเปียกโชกน้ำทะลักออกจากปากและจมูก ใบหน้ายังคงมีรอยยิ้ม แต่เป็นรอยยิ้มที่ผิดธรรมชาติ มาสนุกกันไหม หนึ่งในร่างนั้นยกมือขึ้นช้าๆดวงตาขุ่นขาวมองตรงมาที่พวกเขา มาเล่นน้ำกับเราสิ เสียงหัวเราะยังคงดังอยู่ริมหาด แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เสียงของคนเป็นอีกต่อไป หลังจากคืนนั้นหาดไร้เงาชายหาดที่เคยเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวกลับเงียบงันราวกับเป็นสถานที่ร้าง ไม่มีเสียงดนตรีจากบาร์ไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีรอยเท้าบนผืนทรายมีเพียงเสียงคลื่นซัดสาด และเสียงลมพัดผ่านต้นมะพร้าวอย่างวังเวง ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวกันมากขึ้นทุกคนปิดประตูบ้านเร็วขึ้นในยามค่ำคืนไม่มีใครกล้าเดินไปที่ชายหาดคนเดียวเพราะมีคนเริ่มเล่ากันว่าพวกเขาเห็นบางสิ่งอยู่ที่ริมฝั่ง ฉันเห็นคนยืนอยู่ในทะเล ตอนแรกฉันนึกว่าเป็นนักท่องเที่ยว แต่พวกเขาไม่ขยับเลยสักนิด และที่น่ากลัวที่สุด ดวงตาของพวกเขาไม่มีลูกตา ข่าวลือแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วนักท่องเที่ยวที่เคยแน่นขนาดพากันยกเลิกการจองโรงแรมรีสอร์ท ริมชายหาดทยอยปิดตัวลงบางแห่งปล่อยให้ร้างไม่มีคนดูแล กลางวันหาดแห่งนี้ยังคงดูสวยงามเหมือนเดิม แต่ยามค่ำคืนมันกลายเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ วันหนึ่งมีหญิงสาวคนหนึ่งจากกรุงเทพเดินทางมาเที่ยวที่นี่โดยไม่รู้เรื่องราวอาถรรพ์เธอจองห้องพักในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ใกล้ชายหาดแม้ว่ามันจะเงียบจนน่าขนลุกแต่เธอคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล่าขู่ให้กลัว คืนนั้นขณะที่เธอกำลังแต่งตัวอยู่หน้ากระจกในห้องพัก เธอเหลือบไปเห็นบางอย่างข้างหลังตัวเองในกระจก ที่ระเบียงด้านนอก มีร่างของใครบางคนยืนเปียกโชกอยู่ใต้แสงจันทร์มันเป็นร่างของหญิงสาวฝรั่งผมทองสวมบิกินี่ขาดรุ่งริ่งน้ำเกลือไหลทะลักออกจากปากและดวงตา เธอเบิกตากว้างด้วยความตกใจก่อนจะหันกลับไปมองที่ระเบียงจริงๆแต่ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น เธอคิดว่าอาจจะตาฝาดจึงส่ายหน้าและพยายามสงบสติอารมณ์ทว่าพอหันกลับมามองกระจกอีกครั้ง เงานั้นยังคงอยู่ และคราวนี้มันไม่ได้ยืนอยู่ที่ระเบียงแล้วแต่มายืนอยู่ข้างหลังเธอ เสียงหายใจหนักๆดังขึ้นใกล้หูก่อนที่กระจกจะแตกร้าว เธอกรีดร้องสุดเสียงและหมดสติไปตรงนั้น กลับบ้านไม่ได้ เช้าวันรุ่งขึ้นพนักงานรีสอร์ทพังประตูเข้าไปและพบเธอนอนหมดสติอยู่บนพื้นกระจกโต๊ะเครื่องแป้งแตกร้าวเป็นเสี่ยงๆและบนกระจกนั้น มีรอยนิ้วมือเปียกน้ำจำนวนมากทิ้งรอยจางๆไว้บนพื้นผิว เหมือนกับว่ามีคนมากมายพยายามทุบมันจากอีกฝั่งหนึ่ง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมารีสอร์ทแห่งนั้นถูกปิดตัวลง ไม่มีใครกล้าเช่าพักอีกเลย แต่บางคืนถ้าคุณเดินผ่านหน้ากระจกบานนั้น บางทีคุณอาจเห็นเงาของใครบางคนกำลังจ้องมองคุณอยู่จากอีกฝั่งหนึ่ง หลังจากเหตุการณ์หญิงสาวพบบางสิ่ง ในกระจกรีสอร์ทแห่งนั้น ถูกปิดตัวลงอย่างถาวรโรงแรมและบังกะโลอื่นๆ บริเวณรอบๆก็ค่อยๆปิดตัวตามไปทีละแห่ง ไม่มีใครกล้าเปิดกิจการต่อนักท่องเที่ยวที่หลงมาเพราะไม่รู้เรื่องราวมักจะเจอสิ่งที่ทำให้ต้องหนีกลับไปแทบไม่ทัน มีเสียงเคาะประตูตอนตี 3แต่พอเปิดออกไป ไม่มีใครอยู่ บางคืนได้ยินเสียงคนหัวเราะและกรีดร้องจากห้องข้างๆ ทั้งที่ไม่มีใครพักอยู่เลย เงาคนยืนอยู่ริมหน้าต่างแต่พอเดินเข้าไปใกล้ มันก็หายไป โรงแรมเงียบงัน มีรีสอร์ทแห่งหนึ่งชื่อ เดอะบลูลากูน ซึ่งเคยเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวต่างชาติ แต่ตอนนี้มันรกร้างและถูกปล่อยทิ้งไว้อย่างกับเมืองผี เฟอร์นิเจอร์ถูกคลุมด้วยผ้าขาว สระว่ายน้ำขุ่นมัวเต็มไปด้วยเศษใบไม้ ไฟที่เคยสว่างไสวในยามค่ำคืนบัดนี้ดับมืดสนิท คนเฝ้าโรงแรมคนสุดท้าย ลุงจันทร์ยังอยู่ที่นั่นเพื่อดูแลสถานที่แม้ว่าจะไม่มีแขกมาพักอีกแล้วก็ตามแต่เขาไม่เคยอยู่ข้ามคืน เพราะทุกครั้งที่พระอาทิตย์ตกดินเสียงกระซิบจากห้องพักที่ว่างเปล่าจะดังขึ้นมา ช่วยด้วย ฉันยังกลับบ้านไม่ได้ คืนหนึ่งลุงจันทร์ตัดสินใจลองเดินเข้าไปดูในห้องพักที่เคยมีคนพบเรื่องประหลาด เขาหยิบไฟฉายสูงพระเครื่องแน่นอก และค่อยๆเปิดประตูห้องหมายเลข 306 ซึ่งขึ้นชื่อว่าเฮี้ยนที่สุด พอเปิดประตูเข้าไป ห้องนั้นยังคงอยู่ในสภาพเดิมแต่ที่เตียงนอน ผ้าห่มยับยุยี่เหมือนมีคนเพิ่งลุกออกไป บนกระจกหน้าห้องน้ำมีรอยนิ้วมือเปียกน้ำเป็นทางยาว และที่พื้นพรมมีรอยเท้าเปียกโชกนำไปสู่ระเบียง หัวใจลุงจันเต้นแรงเขายกไฟฉายขึ้นส่องไปที่ระเบียงและทันใดนั้น เงาดำสูงใหญ่ยืนอยู่ตรงราวระเบียง มันเป็นร่างของชายชาวต่างชาติ ร่างกายซีดเผือดดวงตาขุ่นขาวมีรอยช้ำเขียวคล้ำเต็มตัวน้ำทะลักออกจากปากของมันช้าๆก่อนที่มันจะค่อยๆหันหน้ามาทางลุงจันทร์ กลับบ้านไม่ได้ ลุงจันทร์กรีดร้องลั่นทิ้งไฟฉายแล้ววิ่งหนีออกจากห้องตั้งแต่นั้น มาเขาไม่เคยกลับไปที่โรงแรมนั้นอีกเลย หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเมืองร้างที่ไม่มีใครกล้าเหยียบไม่มีเจ้าของโรงแรมหรือรีสอร์ทคนไหนกล้าเข้ามาฟื้นฟูกิจการอีกเลยรีสอร์ทหลายแห่งถูกปล่อยให้ผุพังไปตามกาลเวลาถนนทางเข้าถูกปกคลุมด้วยวัชพืชตึกสูงริมชายหาดกลายเป็นเพียงเงาของอดีตที่เคยรุ่งเรือง ชายหาดที่เคยเต็มไปด้วยแสงไฟตอนนี้เหลือเพียงความมืดและเสียงลมพัด แต่ชาวบ้านบางคนที่ยังอาศัยอยู่ใกล้ๆเล่าว่าทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง ไฟในบางห้องของโรงแรมร้างเหล่านั้นจะติดขึ้นมาเอง และถ้าเงี่ยหูฟังดีๆ คุณอาจได้ยินเสียงคลื่นกระทบฝั่งปกติ แต่ในบางจังหวะคุณอาจได้ยินเสียงคนหัวเราะเบาๆซ้อนขึ้นมา โศกนาฏกรรมที่ไม่มีวันลืม 20 ปีผ่านไปชายหาดแห่งนี้ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ใต้ฟ้าใส และทะเลสีครามแต่ไม่มีใครกล้าเดินย่ำลงไปบนผืนทรายอีกเลยโรงแรมร้างยังคงตั้งอยู่เหมือนซากอนุสรณ์ของความหายนะหน้าต่างกระจกที่เคยสะท้อนภาพพระอาทิตย์ตกดิน ตอนนี้กลับสะท้อนเงาของบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ ทุกปีเมื่อวันครบรอบโศกนาฏกรรมวนกลับมาชาวบ้านจะพากันจุดธูปไหว้ที่ริมหาดบางคนทำพิธีลอยกระทงเพื่อขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สุคติ แต่แม้จะผ่านมานานเพียงใด คลื่นทะเลก็ยังคงซัดเอาความทรงจำกลับมาทุกครั้ง คืนหนึ่งฉันเห็นผู้หญิงฝรั่งเดินอยู่ริมหาด เธอเดินไปทางทะเลช้าๆ ฉันคิดว่าเธอเป็นนักท่องเที่ยวที่เมาหรืออะไรสักอย่าง แต่พอเธอเดินลงน้ำไปเรื่อยๆ เธอไม่หยุดเลย เธอเดินลึกลงไป จนหายไปในความมืดของทะเล ฉันรีบไปบอกชาวบ้านให้ช่วยกันออกไปดู แต่เมื่อพวกเราไปถึงตรงนั้น ไม่มีใครอยู่เลย มีเพียงรอยเท้าบนทรายที่นำจากชายฝั่งไปยังทะเล และหยุดอยู่ตรงนั้น ความทรงจำที่ไม่มีวันจางหาย ถึงแม้เวลาจะผ่านไปแต่โศกนาฏกรรมครั้งนั้นยังคงถูกเล่าขานไม่จบสิ้น ร่างของผู้คนที่จากไปบางศพถูกพบ แต่บางศพไม่เคยถูกพบอีกเลย ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาหายไปไหน ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาอาจยังคงอยู่ที่นี่ ฉันยังกลับบ้านไม่ได้ เสียงกระซิบยังคงแว่วมากับสายลม และทุกคืนที่พระจันทร์เต็มดวง หากคุณเงี่ยหูฟังให้ดี บางทีคุณอาจได้ยินเสียงคลื่นที่แฝงไปด้วยเสียงกรีดร้องจากวิญญาณที่ไม่เคยได้หลับไหล โศกนาฏกรรมที่ไม่มีวันถูกลืม และอาจไม่มีวันจบสิ้น
และนี่คือเรื่องราวสยองขวัญจากหลอนเล่าเรื่องหวังว่าทุกคนจะหลับฝันดีถ้ากล้าปิดไฟนะครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกความสยองขวัญที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟัง แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปขอให้คืนนี้ปลอดภัยจากความมืดมิดนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ